สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องไปเที่ยวกันเถอะ Let's go นะคะ วันนี้จะพามาชมห้องสมุดที่สวยและเก่าแก่ที่สุดในออสเตรเลียนะคะ
ทุกคนคะ ตอนนี้อยู่ที่หอสมุดแห่งชาติวิกตอเรียนะคะ หรือ State Library นะคะ เดี๋ยวไปชมข้างในกันเลยนะคะ
ที่นี่ไม่ใช่แค่ห้องสมุดธรรมดานะคะ แต่เป็นแลนด์มาร์คที่ทั้งคนในเมืองและนักท่องเที่ยวมักจะแวะเข้ามาเช็คอินกัน ห้องสมุดเปิดมาตั้งแต่ปี 1856 แล้วค่ะ มีหนังสือให้บริการมากกว่า 2 ล้านเล่ม และยังเปิดให้เข้าฟรีอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมจุดที่ห้ามพลาดกันเลยนะคะ ซึ่งจะอยู่บริเวณชั้น 2 นะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ไปกันเลย ประตูก็จะเปิดเองโดยอัตโนมัตินะคะ เห็นไหมคะทุกคน ว้าว จุดนี้ก็จะเป็น La Trobe Reading Room นะคะ ห้องอ่านหนังสือ ทรงแปดเหลี่ยม ทั้งสวยและก็สงบและอลังการมากเลยค่ะ เหมือนรู้สึกว่าเราเข้ามาอีกโลกหนึ่งใช่ไหมคะทุกคน อันแน่คงจะอยากมาอ่านหนังสือที่นี่กันแล้วใช่ไหมคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่ดูแล้วใหญ่อลังการ สวยงามมากเลยนะคะ
รู้สึกมีพลังรู้สึกอยากอ่านหนังสือแล้วใช่ไหมคะ ส่วนตัวก็เป็นคนรักการอ่านขึ้นมาทันทีเลยนะคะเนี่ย
ส่วนห้องข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นนิทรรศการนะคะ ดูสิคะสวยงามมากเลยนะคะ
แถมได้ความรู้ด้วยนะคะ
ท่านใดที่วางแผนมาเมลเบิร์นนะคะ เช็คอินที่นี่กันเลยนะคะ หลังจากชมห้องสมุดกันแล้วเราไปแวะทานขนมอร่อยๆกันดีกว่านะคะ ที่ร้านนี้เลยนะคะ ร้านนี้เขาทำขนมสดๆใหม่ๆนะคะ กลิ่นหอมชวนทานเลยนะคะ จะลอง coffee bun กันนะคะ อร่อยมากค่ะ อิ่มแล้วก็เดินชมเมืองกันดีกว่านะคะ และเดินไปหาร้านช็อกโกแลตกันนะคะ บรรยากาศดีท้องฟ้าสดใสชิลกันเลยนะคะวันนี้ เห็นไหมคะทุกคนถึงแล้วค่ะ ป้ายสีเขียวตรงนั้นนะคะโกโก้แบล็กนะคะ ร้านนี้เขามีช็อกโกแลตรสชาติต่างๆ มากมายให้เลือกนะคะ แต่ละชิ้นนี่พอดีคำเลยนะคะ มีหลากหลายให้เลือกเลยนะคะ เดี๋ยวมาชิมช็อกโกแลตกันนะคะ ตอนนี้ได้ช็อกโกแลตมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทานกัน นี่ก็จะถ่ายบรรยากาศภาพรวมๆนะคะ ให้ทุกคนได้ชมกัน ที่นี่เมลเบิร์นออสเตรเลียค่ะ เราไปเที่ยวพร้อมกันทุกๆที่เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวมาชิมช็อกโกแลตกันนะคะว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย ที่ซื้อมาก็จะเป็นดาร์กช็อกโกแลตนะคะ มีถั่วโรยหน้านะคะ อร่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน หวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับการมาเที่ยวครั้งนี้นะคะ
แล้วก็มาชมหอสมุดแห่งรัฐวิกตอเรียนะคะ สถานที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์นะคะ หวังว่าจะคงจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้กับทุกคนไปสู่การเรียนรู้ที่ไม่รู้จบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วพบกับคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย